อาจารย์อาจารย์
เออแหละของอาจารย์เออ ก็ ดีใจ เสิร์ชเขาเชิญบอกมาแล้วหลายรุ่นบางทีก็เชิญมาก็ไปจะไป
เป็ด
เพราะนั้นวันนี้บอกดีใจที่เห็นพวกเรา
เป็ดไปเอาถุงกระดาษที่ช่วงไอ้ที่อยู่เบาะหลังเอามาใส่ของให้อาจารย์
ขออนุญาตยืนนะ ขออนุญาตพระอาจารย์ก่อน คนหล่อต้องยืนพูด
มีสี่ถุงนะเอามาสี่ถุงเลย
เอ่อ ดีใจที่เห็นพวกเราได้ได้มารวมกลุ่มซึ่งครั้งที่สองมันอาจจะยังไม่เยอะเพราะนั้นต้องฝาก คุณโสภิตผู้ใหญ่เนี่ย ระดมมาเยอะๆกว่านี้พอได้มารู้อ๋อนี่ กำแพงแสนมีรีสอร์ทสวยงามน่าพักน่าจัดสัมมนาอะไรเยอะเลยเดี๋ยวมีพญานาคขึ้นอีกใช่ไหมเออขอเจริญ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  เออ <coughs> ก็ดีใจเพราะว่าเจอพวกเราตั้งเด็กๆแล้วมาตอนนี้ก็ทุกคนมีอนาคต มีความสุขความเจริญครอบครัวมีฐานะมั่นคงอะไรเนี่ยดีใจที่ได้ได้พบได้เห็นได้เจออะไรกันอย่างเงี้ยนะเออ ก็ครั้งต่อๆไปจำนวนคงจะเยอะ วันนี้เนี่ยจริงๆอาจารย์เมธายก็อยากมาด้วย แต่เผอิญบอกไอ้ดาวทิพย์มาน่ะเออเราเราเราซีกันเพื่อนซีกันไอ้ไม้สุพิษอยู่เนี่ยก็อยากมาแต่ว่า ด้วยด้วย ทางตานะคือการเดิน มันก็รู้สึกจะมันความไม่ชัดเนี่ย กว่ากว่าครูจะทำใจได้เนี่ยคือไม่เข้าใจไง เวลากินก็ต้องถามไอ้นี่อะไรเนี่ย ทำทำไมวะเนี่ยอะไรเนี่ย ไปโกรธเขานะ ไม่ถามทำไมวะนั่งกิน ไม่รู้ไงเราไม่รู้ไง มันจะเป็นข้อคิดกับพวกเราด้วยนะเออทางสายตาเนี่ยมันมองชัดมันไม่รู้พอตอนหลังอ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจก็เลยต้องเวลาจะกินข้าวต้องบอกไอ้นี่คือไอ้นี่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 จะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วพอชักนานๆเข้าจะบอกไปทีต้องถามต่ออีก ธรรมดาต้องเข้าใจในในสังขารของมนุษย์ความเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยมันมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นตลอดอันนี้ก็ อาจารย์ไพทายก็ฝากความคิดถึงของพวกเราทุก